หลังจากเล่นเกม Path of Exile สอง มาระยะหนึ่งเอาจริงๆก็รู้แหละว่าเกมมันมีความยากในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่คิดว่าจะได้มาเจอบอสที่จะสามารถทำให้ผมหัวร้อนได้ขนาดนี้มาก่อน สภาพเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน เติมเกม Path of Exile สอง เข้าไวผ่อนได้ได้เงินคืนที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวผ่อนได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมายเติมเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแลจะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop อุ้ย อีเกียกิ้งหลบพลาด กิ้งหลบพลาดเป็นหนึ่งจังหวะ โอ้โอ้ยเย็ดแค่ ไอ้สัตว์ ได้มึงทำกับกูอย่างนี้ได้ เฮียไอ้กิ้งก่าหน้าโง่ มึงไม่ใช่มังกรหรอกมึงเป็นแค่มนุษย์กิ้งก่าเท่านั้นแหละ เมื่อกี้กูแค่หลงระเริงได้ใจยืนแช่ เพราะคิดว่ามึงจะตายง่ายๆ ไม่ประมาทอีกต่อไป สรุปไอ้เหี้ยตายอีกรอบนี่อย่างฮา พูดนู่นพูดนี่แล้วตายหาอีกรอบนี่จะขำมากนะครับ มึงจะได้เห็น skill play จาก Elden Ring ของกู เย็ดเป็ด หลบไม่พ้นเฮีย <laughs> อุ้ยอุ้ย ท่านี้อีกแล้วไอ้สัตว์ เชี่ยโดนท่าเดิมเลย เหมือนพอโดนแล้วมัน stun กิ้งไม่ออกอะ เฮ้ย มึงจะกิ้งเข้าไปหามันทำไม ใจเย็นก่อนไอ้หนู เขามีแต่ต้องกิ้งหลบออกมาไม่ใช่กิ้งเข้าไปหามัน เนี่ย อืม คือถ้าหลบไม่พ้นก็คือตายฮะ เหมือนมันแบบปล่อยตูมตูมออกมาสองที เชี่ย ครั้งที่เท่าไหร่แล้ววะ เย็ดเคอยู่ดีๆตัวนี้ก็ยากเฉย อยู่ดีๆตัวนี้ก็ยากเฉย นี่ไง หลบไม่พ้นว่ะ อืม โอ้ย มึงจะกิ้งเข้าไปหามันทำไมวะเหี้ยใช้เมาส์กับใช้คีย์บอร์ดนี่แม่งหลบยากชิบเป๋ง เดี๋ยวกูโมโหกูเปลี่ยนเอาแบบจอยสติ๊กมาเล่นแม่งเลย จอยสติ๊กโอ้โห ไม่เก่าไม่เรียกนะครับเนี่ยจอยสติ๊ก เขาเรียก controller กันหรือเปล่าไอ้ลุง มึงเรียกจอยสติ๊กเลยเหรอ ยุคนี้เขาเรียก controller กันแล้ว ขออนุญาต ไม่พูดมากสักหนึ่งทีนะครับ ไอสัตว์ไอ อะไรวะ ไอ้เฮียจับจังหวะที่มันจะขวดสองรอบติดไม่ถูกสักทีว่ะ เออ อีห่า อ้ไอ้สัตว์ รอบที่เท่าไหร่แล้ววะนี่ <laughs> เชี่ยผ่านทุกตัวง่ายมาตลอดทำไมมันมายากเอาตัวนี้ นี่คือสายตีไกลนะเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วสายตีใกล้มึงจะรอดจากท่ามันได้ไงวะ งงชิบหาย ทรงเหมือนจะดี หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ผ่านไหม ใจเย็นๆใจเย็นๆนี่คือบอกตัวเอง มึงใจเย็นๆไอ้เหี้ยมึงมีแววจะผ่านมึงใจเย็นๆมึงใจเย็นๆนะเว้ยมึงใจเย็นๆมึงมีแววจะผ่าน มึงมีแววจะผ่าน มึงต้องใจเย็นๆอย่าใจร้อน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 โอ้ยเกือบ เกือบเกือบไอ้สัตว์นิดเดียวนิดเดียวใจเย็นๆ ฮ่า นั่นแหละในที่สุดต้องผ่านสิวะเชี่ยกว่าจะผ่านยากจริงวะตัวนี้เช่นเดิมว่าถ้าหากชื่นชอบอยากจะสนับสนุนยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง DevilReview ให้ด้วยนะครับ